สวัสดีครับ ในโลกของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เรื่องการจัดการคุณภาพไฟฟ้ากับต้นทุนนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เราคุ้นเคยกันดีกับการใช้ Capacitor Bank หรือที่เรียกติดปากว่า Cap Bank เพื่อคุมค่า Power Factor ไม่ให้โดนการไฟฟ้าปรับ แต่คำถามคือแค่นั้นมันพอหรือยังถ้าค่า PF ของเราดีมาก ๆ แล้วเนี่ย มันหมายความว่าเราไม่เสียพลังงานจุดอื่นเลยจริงๆหรอครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นนี้กันครับ ลองมาเทียบเทคโนโลยีที่เราคุ้นๆกันอย่าง Capacitor Bank กับอีกแนวทางหนึ่งคือ Eco Energy ของบริษัท Pains Power จำกัด ซึ่งเขาบอกว่าทำงานด้วยหลักการที่ต่างออกไปเลยนะฮะ เราจะมาดูกันครับว่า 2 อย่างนี้เหมือนหรือต่างกันยังไง มีตรงไหนที่อาจจะขัดกัน หรือจริง ๆ แล้วส่งเสริมกันได้บ้าง ข้อมูลวันนี้ก็มาจากข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับ Cap Bank กับข้อมูลเฉพาะของ Eco Energy จากทาง Pains Power กันนะครับ เป้าหมายก็เพื่อให้ข้อมูลชัดๆสำหรับพี่ๆน้องๆ วิศวกรไฟฟ้า วิศวกรพลังงาน และก็ฝ่ายซ่อมบำรุง ได้เอาไปลองพิจารณาปรับใช้กันดูครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอาจจะมัวแต่ไปโฟกัสที่ค่า PF อย่างเดียว จนอาจจะลืมมองภาพรวมอื่น ๆ ไป คือเรื่องการสูญเสียพลังงานในระบบไฟฟ้ามันมีมากกว่านั้นนะคะ การเข้าใจบทบาทแล้วก็ข้อจำกัดของแต่ละเทคโนโลยีเนี่ยก็น่าจะช่วยให้เราตัดสินใจเลือกใช้เครื่องมือที่มันเหมาะสมจริง ๆ ได้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ลดต้นทุนได้ตรงจุดมากขึ้นนะคะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า เริ่มจากตัวที่ทุกคนรู้จักดีก่อนเลย Capacitor Bank หรือ Cap Bank ทำไมโรงงานส่วนใหญ่ถึงขาดไม่ได้เลยครับ
ค่ะ Capacitor Bank นี่ถือเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในโรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ หน้าที่หลักๆ เลยก็อย่างที่ทราบกันดีคือ ปรับปรุงค่าตัวประกอบกำลังไฟฟ้า หรือที่เราเรียกกันว่า power factor หรือ PF นะคะ ให้มันสูงขึ้นใกล้ๆหนึ่งมากที่สุด โดยการเรียกว่าจ่ายกำลังไฟฟ้า reactive หรือ kVAR เข้าไปชดเชยในระบบไฟฟ้าค่ะ ขอทวนสั้นๆ นิดนึงนะคะ คือในระบบไฟฟ้าเนี่ยเราจะมีกำลังไฟฟ้าอยู่ 3 ส่วนหลักๆ มี active power หรือกิโลวัตต์ อันนี้เป็นกำลังจริงที่เอาไปใช้ทำงานจริง ๆ นะคะ แล้วก็มี reactive power หรือ kVAR อันนี้จำเป็นสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้สนามแม่เหล็กอย่างพวกมอเตอร์ หม้อแปลงต่างๆ แล้วก็สุดท้ายคือ apparent power หรือ kVA ซึ่งเป็นผลรวมของ 2 ตัวแรกนะคะ ค่า PF ก็คืออัตราส่วนระหว่างกิโลวัตต์กับกิโล VA นั่นเองค่ะ
ครับ และทำไมการทำให้ค่า PF มันสูงสูงเข้าใกล้1ถึงสำคัญนักล่ะครับ นอกเหนือจากเรื่องค่าปรับจากการไฟฟ้า มีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ
เรื่องค่าปรับนี่เป็นเหตุผลหลักอันนึงเลยค่ะ เพราะการไฟฟ้าเขากำหนดไว้ว่าถ้าค่า PF เฉลี่ยของเราต่ำกว่า 0.85 เราจะต้องเสียค่าปรับตามปริมาณ kVAR ที่มันเกินมานะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ หลายสิบบาทต่อกิโลวัตต์เลยนะคะ การติด Cap Bank ก็เลยช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้โดยตรงเลย แต่ว่าประโยชน์มันก็มีมากกว่านั้นนะคะ การมี PF ที่ดีคือเข้าใกล้1เนี่ยมันหมายความว่าที่โหลด kW เท่าเดิม ระบบโดยรวมจะต้องการ kVA หรือกระแสรวมน้อยลงค่ะ ผลที่ตามมาก็คือ อย่างแรกเลยนะคะ ลดภาระของหม้อแปลงแล้วก็สายไฟค่ะ คือหม้อแปลงกับสายไฟชุดเดิมเนี่ยจะรองรับโหลด kW ได้มากขึ้น อาจจะไม่ต้องรีบลงทุนขยายระบบเร็วเกินไปนะคะ อย่างที่ 2 คือลดการสูญเสียในระบบค่ะ พอกระแสรวมมันลดลง การสูญเสียพลังงานในรูปความร้อน หรือที่เรียกว่า I square R loss ในสายไฟกับหม้อแปลงมันก็ลดลงไปด้วย อันนี้ก็เป็นการประหยัดพลังงานทางอ้อมๆนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้แรงดันไฟฟ้าที่ปลายทางดีขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือไม่ใช่แค่เลี่ยงค่าปรับอย่างเดียว แต่ยังช่วยให้เราใช้โครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าที่มีอยู่ได้คุ้มค่าขึ้น แล้วก็ลดการสูญเสียแฝงในระบบด้วย ทีนี้การทำงานของมันล่ะครับ มันรู้ได้ยังไงว่าต้องจ่าย kVAR เข้าไปเท่าไหร่ หรือว่าต้องจ่ายตอนไหน
มันทำงานอัตโนมัติค่ะ ผ่านตัวควบคุมที่เราเรียกว่า Power Factor Controller หรือ PFC ตัว PFC เนี่ยจะต่ออยู่กับ Current Transformer หรือ CT เพื่อคอยอ่านค่า PF ของระบบอยู่ตลอดเวลาค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า PF มันต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างเช่น 0.95 หรือตามเกณฑ์การไฟฟ้าที่ 0.85 เนี่ย PFC ก็จะสั่งให้ magnetic contactor ไปต่อตัว capacitor ที่เขาแบ่งไว้เป็นชุดๆ หรือเรียกว่า step อะค่ะ ต่อเข้าไปในระบบ พอจ่าย kVAR เข้าไปจนค่า PF ถึงเป้าหมายแล้ว PFC ก็จะสั่งตัด capacitor บาง step ออก เพื่อไม่ให้ค่า PF มันเกินเลยไปทางนำหน้าหรือ capacitive มากเกินไป การสับเข้าสับออกแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นตามการเปลี่ยนแปลงของโหลดในโรงงานนะคะ ซึ่ง PFC ดีๆเนี่ยเขาก็จะมีระบบจัดการให้ capacitor ทุกๆ step ได้ทำงานสลับสลับกันไป ที่เรียกว่า wear leveling เพื่อยืดอายุการใช้งานด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เป็นระบบ Active ที่คอยเติม kVAR เข้าไปตามความต้องการของโหลดจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ไอการสับเข้าสับออกบ่อยๆ หรือว่าคุณภาพไฟฟ้าที่ไม่ค่อยดี มันก็ส่งผลกระทบกับตัว Cap Bank เองได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นก็ถือเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของ Cap Bank เหมือนกันนะคะ คือตัว Capacitor เองเนี่ยค่อนข้างจะไวต่อปัญหาคุณภาพไฟฟ้า โดยเฉพาะเรื่อง Harmonics กับเรื่องแรงดันไฟฟ้าเกินหรือ Over Voltage ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้ลงรายละเอียดเรื่องนี้กันอีกทีค่ะ
ครับผม งั้นพักเรื่อง Cap Bank ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูผู้เล่นอีกคนในสมการนี้กันบ้าง Eco Energy รุ่น IPF จากบริษัท Pains Power จำกัด ตัวนี้จากข้อมูลที่ได้มา ดูเหมือนจะทำงานด้วยหลักการที่แบบว่า แตกต่างไปคนละแนวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ตัว Eco Energy เนี่ยเขาจัดอยู่ในกลุ่มอุปกรณ์ปรับปรุงคุณภาพไฟฟ้าหรือ Power Conditioning Device เหมือนกันนะคะ แต่จุดเด่นที่ทาง Pains Power เขาเน้นนำเสนอเลยก็คือมันเป็นระบบ Passive 100%คือข้างในไม่มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลย ไม่มีการ switching แล้วตัวมันเองก็ไม่สร้างสัญญาณรบกวนหรือว่า Harmonics เพิ่มเข้าไปในระบบด้วยค่ะ หลักการทำงานที่เขาอธิบายไว้นะคะ เรียกว่าการปรับโครงสร้างการไหลของกระแสไฟฟ้าหรือ flow conditioning หัวใจสำคัญเลยคือการใช้วัสดุนำไฟฟ้าชนิดพิเศษ ที่เขาเรียกว่า high conductivity composite material ซึ่งมีการอ้างอิงถึงคาร์บอนนาโนทูบหรือ CNT นะคะ ที่มีคุณสมบัติคือความต้านทานต่ำมากๆมากๆ ใกล้เคียงกับซูเปอร์คอนดักเตอร์เลย แต่ว่าทำงานได้ที่อุณหภูมิห้องปกติค่ะ
การปรับโครงสร้างการไหลของกระแส ฟังดูค่อนข้างเป็นแนวคิดใหม่เหมือนกันนะครับ มันทำงานยังไงครับในทางปฏิบัติ ช่วยขยายความหน่อยครับ
ค่ะ ตามข้อมูลจากทาง Pains Power นะคะ อุปกรณ์ Eco Energy เนี่ย จะติดตั้งขนานกับ busbar ของตู้ MDB คล้ายๆกับ Cap Bank เลยค่ะ แต่แทนที่มันจะจ่ายอะไรเข้าไปในระบบ มันกลับดึงกระแสไฟฟ้าส่วนหนึ่งจากระบบเข้าไปแทนค่ะ ประมาณสัก 3-5%ของกระแสรวมทั้งหมดในระบบนะคะ กระแสส่วนน้อยๆ ที่ดึงเข้าไปเนี่ย มันจะไหลผ่านวัสดุ CNT Composite ที่อยู่ข้างในตัวอุปกรณ์ ซึ่งเขาอธิบายว่าจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า การจัดเรียงตัวของอิเล็กตรอนใหม่หรือ electron realignment นะคะทำให้การไหลของอิเล็กตรอนมันเป็นระเบียบมากขึ้น ลดการชนกันหรือลดการเคลื่อนที่แบบสุ่มลง จากนั้นอุปกรณ์ก็จะปล่อยกระแสที่ผ่านการปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นกระแสที่สะอาดและเสถียรขึ้น กลับคืนสู่บัสบาร์หลักค่ะ แม้ว่ากระแสที่ปรับปรุงแล้วเนี่ยจะมีแค่ 3-5%นะคะ แต่พอไหลกลับไปรวมกับกระแสส่วนใหญ่ในระบบแล้วเนี่ย เขาอ้างว่ามันจะค่อยๆ เหนี่ยวนำให้คุณภาพไฟฟ้าโดยรวมของทั้งระบบดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป โดยกลไกที่เขาคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นก็คือ ลด impedance รวมของระบบค่ะ เพราะว่าวัสดุตัวนี้มีความต้านทานต่ำมาก การมีอยู่ของมันในวงจรขนานก็จะช่วยลดความต้านทานรวมในเส้นทางการไหลของกระแสได้ ซึ่งก็จะนำไปสู่การลดการสูญเสียพลังงานในรูปความร้อนหรือ I square R loss ได้โดยตรงเลยค่ะ 2. เพิ่มประสิทธิภาพการไหลของกระแสค่ะ พออิเล็กตรอนเรียงตัวดีขึ้น กระแสก็จะไหลราบเรียบขึ้น ลดความผันผวนของสนามแม่เหล็ก 3. ลด harmonics และ noise ค่ะ จุดนี้น่าสนใจนะคะ คือทางผู้ผลิตเขาอ้างว่า แม้จะไม่มีฟิลเตอร์โดยตรง แต่คุณสมบัติของวัสดุกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ย สามารถช่วยดูดซับ noise ความถี่สูงๆได้ แล้วก็ช่วยลดค่าความเพี้ยนฮาร์โมนิกรวมหรือ THD ได้โดยเฉลี่ยประมาณ 5-15%ค่ะ 4. เพิ่มเสถียรภาพของแรงดันค่ะ การที่ impedance กับ harmonics ลดลง ก็อาจจะช่วยลดการแกว่งของแรงดันที่เกิดจากพวก load switching หรือตัว harmonics เองได้ค่ะ
เป็นหลักการที่น่าสนใจมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการทำงานแบบ passive ไม่ต้องดูแลรักษาเลย แถมอายุใช้งานก็ยาวนานด้วย แต่ในฐานะวิศวกร ก็อาจจะมีคำถามตามมาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ที่ว่าลด impedance หรือลด THD ได้ 5-15%เนี่ย อันนี้มีข้อมูลการวัดผลในโรงงานจริง ๆ มายืนยันมากน้อยแค่ไหนครับ หรือว่าวัดผลภายใต้เงื่อนไขแบบไหนบ้างครับ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยค่ะ คือข้อมูลเชิงเทคนิคกับการวัดผลแบบละเอียดละเอียดจากหน้างานจริงเนี่ย มักจะเป็นสิ่งที่ทางผู้ผลิตเขาต้องนำเสนอเพื่อยืนยันประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เขานะคะ ซึ่งในกรณีของ Eco Energy จาก Pains Power เนี่ย ผู้ที่สนใจก็คงจะต้องขอข้อมูลส่วนนี้จากเขาโดยตรง หรืออาจจะต้องพิจารณาเรื่องการทดลองติดตั้ง แล้วก็วัดผลเปรียบเทียบ ในสภาพแวดล้อมของโรงงานตัวเองดูค่ะ เพราะผลลัพธ์ก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละระบบได้ค่ะ
ครับ เข้าใจเลยครับว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ การพิสูจน์ผลลัพธ์ในทางปฏิบัติจริง ก็น่าจะเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้กลับมาที่คำถามหลักของเราครับ Capacitor Bank กับ Eco Energy สรุปแล้วเนี่ยมันต่างกันชัดๆเลยตรงไหนบ้างครับ และที่สำคัญเลยคือ ถ้าเรามี Cap Bank อยู่แล้ว เราติด Eco Energy เพิ่มเข้าไปเนี่ย มันจะทำงานขัดแย้งกัน หรือมีปัญหากับระบบเดิมของเราไหมครับ
ถ้าดูจากหลักการทำงานที่เราคุยกันมานะคะ จุดต่างสำคัญเลยก็คือเป้าหมายหลักกับวิธีการทำงานค่ะ ตัว Capacitor Bank เนี่ยเป้าหมายหลักคือแก้ไขค่า power factor ให้สูงตามเกณฑ์ที่กำหนด วิธีการก็คือจ่าย kVAR หรือ reactive power เข้าไปในระบบ เป็นระบบ active ที่มีการสับเข้าสับออกตามการควบคุมของ PFC ส่วน Eco Energy เป้าหมายหลักตามที่ผู้ผลิตเขาอ้างเลยนะคะ คือปรับปรุงคุณภาพการไหลของกระแส เพื่อที่จะลดการสูญเสียพลังงานจาก impedance หรือ I square R lost แล้วก็ลดสัญญาณรบกวนพวก harmonics หรือ noise วิธีการคือปรับสภาพกระแสส่วนหนึ่งในระบบแบบ passive โดยอาศัยคุณสมบัติของวัสดุ ไม่ได้จ่ายพลังงานอะไรเพิ่มเข้าไปเลยค่ะ ดังนั้นถ้าถามว่ามันทำงานขัดแย้งกันไหมคำตอบก็คือไม่น่าจะขัดแย้งกันนะคะ เพราะว่า Eco Energy ทำงานแบบ passive แล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการจ่าย kVAR โดยตรงเลย ก็น่าจะไม่ไปรบกวนการทำงานของ Cap Bank ในการควบคุมค่า PF ค่ะ
ไม่ขัดแย้งกัน แล้วมีโอกาสที่จะทำงานเสริมกันได้ไหมครับ
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นว่า Cap Bank มันค่อนข้างไวต่อ Harmonics ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้า Eco Energy สามารถช่วยลด Harmonics ในระบบลงได้จริง ๆ แม้ว่าจะแค่ 5-15%ตามที่เขาอ้างก็ตามเนี่ย ก็เท่ากับว่ามันช่วยลดมลพิษทางไฟฟ้าที่จะไหลเข้าสู่ตัว Cap Bank ได้ส่วนหนึ่ง การลด Harmonics ก็คือการลดกระแสส่วนเกินที่จะไหลในตัว Cap Bank ลดความร้อน ลดความเครียดหรือ stress ให้กับตัวมันเอง ซึ่งตามทฤษฎีแล้วก็น่าจะส่งผลดีต่ออายุการใช้งานของ Cap Bank นะคะทำให้มันเสื่อมสภาพช้าลง หรือลดโอกาสที่จะบวมหรือเสียหายลงได้ค่ะ นอกจากนี้การที่ Eco Energy ช่วยลด impedance โดยรวมได้เนี่ย ก็อาจจะช่วยลด I square R loss ในส่วนของวงจร Cap Bank เองได้ด้วยนิดหน่อยค่ะ
โอ้โห จุดนี้เองครับที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลย คือแทนที่จะมองว่าเป็นการแข่งขันกัน อาจจะเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อสุขภาพโดยรวมของระบบไฟฟ้าที่ดีขึ้น ทั้งในแง่ของ PF แล้วก็ในแง่ของการลดการสูญเสีย แล้วก็ยืดอายุอุปกรณ์ด้วย มีคำถามจากผู้ฟังส่งเข้ามาพอดีเลยครับ ถามว่าถ้าโรงงานผมเนี่ยดูแลเรื่อง PF ดีมากๆอยู่แล้ว ใช้ Cap Bank คุมจนค่า PF แทบจะนิ่ง อยู่ที่ 0.99 หรือบางทีแตะ 1.00 ตลอดเวลาเลย การติด Eco Energy เพิ่มเข้าไป จะยังช่วยประหยัดไฟได้อีกไหมครับ ถ้าได้มันไปช่วยลดส่วนไหน ในเมื่อ Reactive Power ถูกจัดการไปหมดแล้ว
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็สะท้อนความเข้าใจที่ถูกต้องเลยว่า Cap Bank เนี่ยจัดการเรื่อง Reactive Power ได้ดีเยี่ยมจริง ๆ แต่คำตอบสำหรับคำถามนี้ก็คือ มีโอกาสที่จะยังช่วยประหยัดได้ค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะว่า Eco Energy ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ Reactive Power เลย แต่ไปจัดการกับการสูญเสียในรูปแบบอื่นที่ยังคงมีอยู่ในระบบ แม้ว่าค่า PF จะสมบูรณ์แบบมาก ๆ แล้วก็ตามนะคะ การสูญเสียหลัก ๆ ที่ Eco Energy อ้างว่าจะเข้าไปช่วยลดได้ก็คือ 1. Impedance loss หรือ I square L loss ค่ะ หรือการสูญเสียพลังงานในรูปความร้อนนั่นเอง มันเกิดขึ้นทุกที่เลยค่ะ ที่มีกระแสไหลผ่านตัวนำที่มีความต้านทาน ไม่ว่าจะเป็นสายไฟ busbar หรือจุดเชื่อมต่อต่างๆ การสูญเสียตัวนี้มันขึ้นอยู่กับขนาดของกระแสยกกำลังสองคูณด้วยค่าความต้านทานหรือ I square R นะคะ ต่อให้ PF เป็น 1 เป๊ะเลย ถ้ายังมีการใช้กระแสหรือกิโลวัตต์อยู่ ก็ยังเกิด I square L loss อยู่ดีค่ะ การที่ Eco Energy อ้างว่าใช้วัสดุพิเศษมาช่วยลด impedance รวมของระบบ ก็คือการพยายามเข้าไปลดตัวคูณ R ในสมการนี้นี่เองค่ะทำให้ loss มันลดลง 2. ระบบที่มี PFD ไม่ได้แปลว่าไม่มี harmonics นะคะ โรงงานที่มีพวก VSD inverter หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะๆ เนี่ยอาจจะมีค่า THD สูงก็ได้ค่ะ ซึ่ง harmonics เหล่านี้ก็ทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานส่วนเกินในรูปของความร้อน ทั้งในสายไฟ หม้อแปลง แล้วก็ตัวอุปกรณ์เองด้วย การที่ Eco Energy อ้างว่าช่วยลด THD ได้บางส่วนประมาณ 5-15%เนี่ย ก็อาจจะช่วยลดการสูญเสียที่เกิดจาก Harmonics ตรงนี้ได้ด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจนะครับ สรุปคือ แม้ว่าเราจะใช้ Cap Bank จัดการ Reactive Power จนค่า PFD เลิศแล้วเนี่ย ระบบก็ยังอาจจะมีการสูญเสียพลังงานจาก 2 ส่วนหลักๆ ที่เหลืออยู่ คือความร้อนจากความต้านทานของสายไฟ Bus bar หรือ I square R loss กับความร้อนจากกระแสฮาร์โมนิก ซึ่ง Eco Energy อ้างว่าเข้ามาช่วยลดการสูญเสียในส่วนนี้ได้ โดยที่ไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่อง PF ที่ดีอยู่แล้วนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ เป็นการมองหาโอกาสในการปรับปรุงประสิทธิภาพที่มันลึกลงไปอีกขั้นหนึ่ง นอกเหนือจากการจัดการแค่ค่า PF อย่างเดียวค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมาที่ปัญหาที่หลาย ๆ โรงงานอาจจะเจอกันบ่อย คือ cap bank เสียหายบ่อย หรือว่าอายุสั้น จากประสบการณ์และข้อมูลทั่วไป อะไรคือปัจจัยหลัก ๆ ครับ ที่ทำให้เกิดปัญหานี้
มีหลายปัจจัยประกอบกันเลยค่ะ แต่ที่พบบ่อยๆ แล้วก็ส่งผลกระทบชัดเจนเลยนะคะ ก็ได้แก่ 1. Harmonics ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุอันดับต้นๆ เลยในยุคปัจจุบัน โรงงานที่มีโหลด nonlinear เยอะๆ อย่างพวก VSD UPS ระบบไฟ LED Switching Power Supply ทั้งหลายเนี่ย จะสร้างกระแส harmonic ปล่อยกลับเข้ามาในระบบเยอะมาก กระแสฮาร์โมนิกพวกนี้พอไหลผ่านตัว capacitor จะทำให้เกิดความร้อนสูงเกินพิกัดได้ง่าย ๆ เลยค่ะทำให้ฉนวนเสื่อมสภาพ บวมหรือบางทีก็ระเบิดได้ โดยเฉพาะฮาร์โมนิกลำดับที่ 5 กับ 7 นี่ตัวดีเลยค่ะ 2. แรงดันไฟฟ้าเกินค่ะ ถ้าแรงดันในระบบมันสูงกว่าพิกัดของ capacitor ต่อเนื่องนานๆ หรือมีแรงดันกระชากหรือ voltage spike สูงๆ บ่อยๆ ก็ทำลายฉนวนข้างใน capacitor ได้เหมือนกันค่ะ 3. การ switching บ่อยครั้งค่ะ ในโรงงานที่โหลดมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ แล้วก็บ่อยๆ ทำให้ PFC ต้องสั่งสับ cap bank เข้าออกตลอดเวลา มันก็จะเกิดแรงดันกับกระแสกระชากหรือ switching transients ซึ่งส่งผลเสียทั้งต่อตัว capacitor เอง แล้วก็ตัว magnetic contactor ด้วยค่ะ 4. อุณหภูมิแวดล้อมสูงค่ะ ถ้าตู้ cap bank ติดตั้งในที่ที่ระบายอากาศไม่ค่อยดี หรืออุณหภูมิรอบๆมันสูง ก็จะทำให้ตัว capacitor ร้อนสะสม แล้วก็เสื่อมสภาพเร็วขึ้นค่ะ 5. คุณภาพไฟฟ้าจากต้นทางไม่ดีค่ะ บางทีปัญหาก็มาจากข้างนอกเลย เช่น แรงดันจากการไฟฟ้าไม่ค่อยเสถียร มีสัญญาณรบกวนปนเข้ามา ก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องมาถึงอุปกรณ์ในโรงงานเรารวมถึง cap bank ด้วยค่ะ
โห ปัจจัยเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วในมุมนี้การมี Eco Energy อยู่ในระบบ จะพอเข้ามาช่วยบรรเทาปัญหาเหล่านี้ได้บ้างไหมครับ โดยเฉพาะเรื่อง Harmonics ที่ดูจะเป็นปัญหาใหญ่เลย
ค่ะ ถ้าพิจารณาจากคุณสมบัติที่ทาง Pains Power เขาอ้างไว้นะคะ การที่ Eco Energy สามารถช่วยลด THD ลงได้บ้าง แม้จะแค่ 5-15%เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการช่วยลดความเครียดจากกระแส Harmonics ที่จะไหลเข้าสู่ตัว Capacitor Bank ได้โดยตรงนะคะ ซึ่งก็น่าจะช่วยลดความร้อนแล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้ในระดับหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ถ้าหากว่า Eco Energy ช่วยลด impedance รวมของระบบได้จริงเนี่ย มันก็อาจจะช่วยให้แรงดันในระบบโดยรวมมีความเสถียรมากขึ้น คือลดการแกว่งหรือ voltage fluctuation ที่เกิดจาก harmonics หรือการ switching load ลงได้ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยลดความเครียดทางด้านแรงดันให้กับ Cap Bank ได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องย้ำนิดหนึ่งว่าผลลัพธ์พวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพจริง ๆ ของอุปกรณ์ในสภาพแวดล้อมนั้น ๆ ด้วย แล้วก็ระดับปัญหาเดิมที่มีอยู่ด้วย คือการลด THD ได้ 5-15%อาจจะช่วยได้บ้าง แต่ถ้าโรงงานมีปัญหา harmonic ที่รุนแรงมาก ๆ จริง ๆ เนี่ย การแก้ปัญหาที่ตรงจุดกว่า อย่างเช่น การติดตั้ง Harmonic Filter ก็อาจจะยังคงจำเป็นอยู่นะคะ Eco Energy อาจจะเป็นเหมือนตัวช่วยเสริม มากกว่าจะเป็นทางแก้หลักสำหรับปัญหา Harmonics ที่รุนแรงมาก ๆ ค่ะ
เข้าใจครับ คือมองเป็นตัวช่วยเสริมในการลด stress ให้กับ Cap Bank จากปัญหาคุณภาพไฟฟ้าบางอย่างได้ แต่ก็ต้องประเมินสถานการณ์จริงควบคู่กันไปด้วย เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกความแตกต่าง กลไกการทำงาน แล้วก็ความเป็นไปได้ในการทำงานร่วมกันของ Capacitor Bank กับ Eco Energy จาก Pains Power กันไปค่อนข้างละเอียดทีเดียว สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ Capacitor Bank เนี่ยเป็น Active System หน้าที่หลักคือจ่าย KVR เพื่อปรับปรุง Power Factor หรือ PF แก้ปัญหาค่าปรับแล้วก็ลดการสูญเสียจาก Reactive Power แต่ก็ค่อนข้างไวต่อปัญหาคุณภาพไฟฟ้าอย่าง Harmonics ส่วน Eco Energy เป็น Passive System หน้าที่หลักตามคำอ้างคือ ปรับปรุงการไหลของกระแส โดยลด impedance เพื่อลด I square R loss แล้วก็ช่วยลด harmonics noise ได้บางส่วน โดยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการจ่าย KVR เลย ทั้งสองอย่างดูเหมือนจะทำงานคนละหน้าที่กันนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะขัดแย้งกัน สามารถใช้งานร่วมกันได้ และยังมีความเป็นไปได้ที่ Eco Energy อาจจะช่วยเสริมการทำงาน แล้วก็ยืดอายุของ Capacitor Bank ได้ จากการช่วยลดผลกระทบของ Harmonics และปรับปรุงเสถียรภาพของระบบด้วย
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยก็คือการตระหนักว่าการบริหารจัดการพลังงานในโรงงานเนี่ย มันมีความซับซ้อนมากกว่าแค่การดูค่า PF ให้ผ่านเกณฑ์นะคะ การมี PF ที่ดีเยี่ยมมาก ๆ ไม่ได้เป็นการการันตีเลยว่าจะไม่มีการสูญเสียพลังงานในจุดอื่น ๆ ซ่อนอยู่อีก การสูญเสียจาก I square R loss ในสายไฟและ bus bar หรือการสูญเสียจาก harmonics เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็อาจจะมีนัยสำคัญในบางระบบได้ค่ะ การหันมาพิจารณาปัจจัยเหล่านี้อย่างจริงจังมากขึ้น ทำความเข้าใจเรื่อง impedance ของระบบเรา ลองวัดระดับ harmonics ดู อาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการค้นหาโอกาสประหยัดพลังงานเพิ่มเติมที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปก็ได้นะคะ เทคโนโลยีอย่าง Eco Energy ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่นำเสนอแนวทางในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้ ซึ่งก็ต้องพิจารณาข้อมูลและก็ผลการทดสอบอย่างรอบคอบกันต่อไปค่ะ
และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับระบบในโรงงานบ้างครับ อาจจะเป็นคำถามที่น่าคิดต่อสำหรับวิศวกรและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านเลยนะครับ ลองกลับไปสำรวจระบบไฟฟ้าของตัวเองดูนะครับว่านอกจากการดูแลค่า PF ให้ดีอยู่เสมอแล้วเนี่ย เราเข้าใจและจัดการกับการสูญเสียพลังงานในรูปแบบอื่น ๆ เช่น I square R loss หรือผลกระทบจาก Harmonics ได้ดีพอแล้วหรือยัง มีจุดไหนที่เราจะปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานให้ดียิ่งขึ้นไปอีกได้บ้าง สำหรับการพูดคุยเชิงลึกในวันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ